การบันทึกพงศาวดารเกี่ยวกับสงครามยุทธหัตถีของประเทศไทยและประเทศพม่านั้น จากหลักฐานหรือคำบอกเล่าต่อๆกันมาเรื่องราวอาจจะบิดเบือนไปได้ บางเรื่องก็มีการแต่งเติมด้วยเจตนาของผู้จดบันทึกที่มีใจเอียงๆไปทางทิศใดทิศหนึ่ง อย่างเช่นสงครามยุทธหัตถีระหว่างพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาของพม่า ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของประเทศย่านตะวันออก และเป็นการทำยุทธหัตถีของกษัตริย์ครั้งสุดท้ายของโลก พงศาวดารของทั้งประเทศไทยและประเทศพม่าจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง แม้จะมีการจดบันทึกเหตุการณ์ส่วนใหญ่ตรงกันว่าทั้งสองพระองค์ต่างทรงช้างพระที่นั่งมา เมื่อเผชิญหน้ากันพระมหาอุปราชาได้สิ้นพระชนม์ที่คอช้าง แต่ก็มีการบรรยายเหตุการณ์ต่างกัน โดยเฉพาะสาเหตุของการสวรรคต โดยประชุมพงศาวดารภาคที่หกเรื่อง ไทยรบพม่าครั้งกรุงเก่า โดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ กล่าวว่าเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทราบว่าพระมหาอุปราชานั้นยกกำลังเข้ามา ซึ่งมีกำลังมากกว่าคราวที่แล้ว จึงได้มีการประชุมการศึกและได้เห็นพ้องตรงกันว่า วิธีที่จะปล่อยข้าศึกเข้ามาถึงชานเมืองจะเป็นการลำบากแก่ราษฎร ถึงแม้ว่าสงครามครั้งนี้จะได้รับชัยชนะ แต่บ้านเมืองที่ข้าศึกเข้ามาเหยียบย่ำยังไงก็ต้องยับเยิน พระองค์จึงได้ดำรัสให้เตรียมทัพหลวงเพื่อที่จะออกไปสู้ที่สุพรรณบุรี และทรงตั้งค่ายที่หนองสาหร่าย แล้วส่งกำลังสอดแนมออกไป เมื่อทราบว่าข้าศึกนั้นยกทัพเข้ามาแล้ว จึงจัดทัพหน้าไปประทะทันที แต่กองกำลังที่ส่งไปนั้นยังด้อยกว่าพม่ามาก จึงถอยร่นลงมา จากนั้นสมเด็จพระนเรศวรทรงทราบมีพระราชดำริว่า หากส่งกำลังไปหนุนช่วยขณะที่ถูกข้าศึกตีถอยลงมาก็รับไว้ไม่อยู่ จึงสั่งให้กองทัพหน้าล่อข้าศึกให้หลงว่ากองทัพไทยนั้นแตกเสียขบวน ส่วนกองทัพหลวงจะตั้งซุ้มแล้วเข้าตีโอบ ทั้งสองฝ่ายรบกันถึงขั้นตะลุมบอน พอข้าศึกแตกพ่าย วันนั้นช้างพระที่นั่งเกิดการตกมัน เมื่อเห็นข้าศึกแตกพ่าย ช้างจึงวิ่งไปโดยลำพัง พงศาวดารไทยบันทึกตอนนั้นไว้ว่า ในวันนั้นกองทัพไทยกำลังตะลุมบอนจนไม่ทราบว่าใครเป็นใคร ช้างของสมเด็จพระนเรศวรไล่เข้าไปในกองทัพข้าศึก มีติดตามเสด็จไปทันแต่ช้างพระที่นั่งของสมเด็จพระเอกาทศรถกับพวกองครักษ์ที่วิ่งเท้าเข้าไปตาม จากนั้นนายมหานุภาพนายช้างพระที่นั่งขององค์สมเด็จพระนเรศวรได้ถูกปืนข้าศึกตาย สมเด็จพระนเรศวรก็ถูกปืนข้าศึกเช่นเดียวกันที่พระหัตถ์เพียงเล็กน้อย จากนั้นฝุ่นจากการตะลุมบอนเริ่มจางลง ช้างพระที่นั่งขององค์สมเด็จพระนเรศวรก็เข้าไปถึงพระมหาอุปราชา ซึ่งยืนช้างอยู่ในกองทัพหลวงข้าศึก แต่สมเด็จพระนเรศวรก็ไม่หวาดหวั่น เห็นได้ช่องทางในเชิงสงคราม จึงได้ตรัสท้าพระมหาอุปราชาให้ทำยุทธหัตถี โดยการชนช้างสู้กันตัวต่อตัว ด้วยลักษณะยุทธการที่ถือกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์และในสมัยนั้นยังคงเลื่องลือกิตติยศของพระเจ้าหงสาวดีชัยสิงห์ที่ชนช้างกับพระเจ้าอังวะ เมื่อพระมหาอุปราชาได้ยินสมเด็จพระนเรศวรท้าชนช้าง หากในขณะนั้นไม่รับคำท้าก็จะเป็นการเสียเกียรติยศและมีความละอาย พระมหาอุปราชาจึงรับคำท้าต่อองค์สมเด็จพระนเรศวร ทีแรกช้างของสมเด็จพระนเรศวรเสียทีให้กับพระมหาอุปราชาด้วยการถูกฟันด้วยของ้าว จากนั้นช้างขององค์สมเด็จพระนเรศวรกลับมาได้ทีชนช้างที่นั่งพระมหาอุปราชาเบียนไป สมเด็จพระนเรศวรฟันด้วยพระแสงของ้าว พระยาเสนพลพ่ายถูกพระมหาอุปราชาที่วงคดบนคอช้าง และสมเด็จพระเอกาทศรสนั้นได้ชนช้างกับพระเจ้าเมืองจาปโร และได้ฟันเจ้าเมืองจาปโรตาย พอสมเด็จพระนเรศวรนั้นชนะยุทธหัตถี เหล่าบรรดาทหารไทยก็ตามเสด็จเข้าไปถึง แต่ก็ไม่พอเป็นกำลังที่จะตีข้าศึกแตกยับเยินไปได้ สมเด็จพระนเรศวรจึงได้ตัดสินใจถอยกลับออกมา เหล่าบรรดาข้าศึกจึงรวบรวมกันพาศพของพระมหาอุปราชานั้นกลับเมืองหงสาวดี